สวัสดีครับ ผมพีจาก Matrix Koi Farm นะครับวันนี้อยากพามาดูงานประมูล Sakai Auction นะครับเป็นไลฟ์นะครับเป็นประมูลสดนะครับก็เป็นครั้งแรกของปี 2023 นี้เลยนะครับ ก็ผมส่วนตัวผมก็ได้ไปร่วมงานนะเป็นงานประมูลของ dealer นะปลาก็จะไม่ได้ ขึ้นเว็บที่เหมือนประมูลปกตินะครับก็ต้องไปดูกันหน้างานนะครับ จะรวมกลุ่มปลานิไซที่เขาอยากจะขายนะครับในปีนี้นะครับปลา2ขวบขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะครับแล้วก็ มีความสวยงามหลากหลายตัวเลยนะครับ ซึ่งตอนเช้านะครับเราก็จะมาเช็คปลากันแบบนี้นะเขาก็จะเอาขึ้นจากบ่อปูนขึ้นมานะครับ ลงในบ่อยางให้เราเช็คปลานะว่าชอบตัวไหนตัวไหนก็เล็งนะครับแล้วก็อาจจะแนะนำลูกค้าไปนะช่วงนี้ ช่วง8โมง9โมง10โมงเนี่ยก็จะมีเวลาประมาณ2ชั่วโมงในการเช็คปลานะครับหลังจาก10โมงเขาจะเริ่มประมูลกันนะครับ นี่ครับหลากหลายสายพันธุ์มากซึ่ง Sakai Fish Farm แน่นอนนะครับดังปลาหลักอยู่แล้วนะครับโคกุซันเก้โชวานะครับแล้วก็ซันเก้นี่น่าจะเป็นเบอร์1นะครับ หลังจากนั้นนะนี่ครับบรรยากาศการประมูลนะประมูลสดก็จะเข็นปลามาแบบนี้นะครับแล้วก็เคนทาโร่นะครับเจ้าของก็จะเป็นคน พูดราคานะครับเรายกมือนะครับก็คือ1 bid นะครับนี่ก็ dealer เยอะมากนะเป็นร้อยเลยนะครับนี่ผมก็มีได้มานะครับอันนี้ปลาออเดอร์ลูกค้านะเป็นโคกุ3ตอนสวยงามมากนะครับ55เซนนะครับตัวนี้เป็นนิไซนะครับตัวนี้เดี๋ยวฝากเลี้ยงที่สกายต่อนะครับแล้วก็มีได้ชากอยนะครับ ตัวนี้ก็สวยมากนะเป็นชากอยที่ดีมากนะครับนี่เป็นซันไซ78เซนนะครับไซส์ถือว่าใหญ่มากนะครับ นี่ก็เป็นปลาของลูกค้าเราเช่นกันนะลูกค้าออเดอร์มานี้พามาดูปลาที่เรียกได้ว่าเป็น world record กันบ้างนะครับตัวนี้เป็นตันโจโชวาที่ตอนนี้ราคาน่าจะสูงที่สุดในโลกนะครับซึ่ง ผมก็ไม่ขอเปิดเผยราคาละกันนะเป็นสิทธิ์ของเจ้าของนะครับแต่ก็ตัวนี้ตอนนี้ก็ถือว่าราคาค่อนข้างจะสูงมากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจนะเป็นตัวผู้ซันเก้นะครับที่เป็นตัวดีๆของอีเวนต์นี้ก็เก็บภาพมาฝากกันครับขอบคุณครับ